สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนสวัสดี
คุณไปตั้งที
พี่น้องชาว YouTube ค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งเห็ดปวกพี่น้อง ใส่บ่ต้องใส่ ใส่
คุณข้างไม้คุณ
ใส่
คุณไม้ไม่เห็น
ปาดอย่างนี้
นี่ค่ะพี่น้องเห็ดปวกพี่น้อง
เอาไป โอ้ยบ่แม่น
อีหมิว หมิว นี่ค่ะพี่น้องเห็ดปวกใส่ละหมิว
อันนั้น
เขี่ยขึ้นทางใดอะหมิว
อันสองดอก
ใส่ข่อยเขี่ยว่างหันมาทางไหน
แม่นแม่นแม่น
นี่ นี่จ้ะพี่น้อง
ไปเด้ ไปเด้
นี่ นี่ นี่จ้ะ นี่ พี่น้องเอ้ย พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ใส่ละปะตองใส่
ไหนใส่
นี่ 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 ไม้ ไม้ นี่ นี่ ไม้
เดี๋ยว
เอ้ย
เห็ดเบื่อ
หุ้ย เอานี่ เอาใส่นี่
อ๋อ จังได๋เฮาจังบ่เห็น
นี่ ไม้มึง
เออ นี่แหละ ตรงนี้
เบิ่งอย่าฟ้าว
อย่าฟ้าว เขาถ่ายก่อน
โอ้ย กูบ่เอาดอก กูบ่เอา
เออ เขาสิถ่ายรูป
นี่ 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 พี่น้องเอ้ย นี่แหละ เห็ดปวกกำลังแตกออก โอ้ย นี่ นี่ มาเด้อ พี่น้อง มาเก็บมา นี่นำกันเด้อ
นี่ นี่
ทะเลดอก
เดี๋ยว ไม่ ไม่
ถ่ายยังอันดอกมันนี่
เบิ่งมึงถ่าย มึงเป็นคนถ่าย ไม่ กูสิเป็นคนงัด กูบ่เอาดอก กูบ่อยาก กูบ่เอาดอกเดี๋ยวเห็ดปวก
นี่ นี่ นี่จ้า นี่ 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 เห็ดปวก
เอานี่
ซองอยู่
อันนี้พอเต็ม นี่ นี่ นี่
นี่จ้ะ
ไม่ นี่
นี่
ไม่
โอ้ย มันหัก หัวโลเลย
นี่ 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 นี่
หยาดกันเก็บคนละดอกสองดอก
นี่เด้นี่
สต็อปก่อนนะ
ถือ
พี่น้องเอ้ย หยาดเห็ดปวกกันพี่น้อง มันกำลังผู้ลูพี่ลี
ได้ดอกใหญ่ เออ 10 กว่าดอก
โอ้ ข่อยเก็บบ่หมดดอก ข่อยแบตข่อยไปแจกมื้อเช้า
มื้อเช้าย่ามาเอายามมื้อเช้าติ
เออ เพิ่นมาตี 5
ตี 5 พระตีละครั้งละ ย่ามา
ย่าก็เลยกระตา นี่ เพิ่นได้กระด้ง
หาอีกก่อนพี่น้องเอ้ย หาผู้ลูพี่ลี
เออ มันบ่หมดแล้วละ แอบอยู่ มันแอบ
นี่พี่น้องเห็นบ่จ้ะ เห็ดปวก ฟ้าวเก็บจ้ะจ้ะ เพิ่นสิมาหยาดเอา โอ้ย ขามันบ่งาม
เห็นสองดอก อันมันเหลือมื้อเช้าแล้วมั้ง
ดีจ้ะ ผลงาน
ให้เบิ่งได้หลายปานใด ตาหนึ่งก็โอ้ย สิเอิ้น
ของยาอ่อนงามคัก พี่น้องนี่ นี่จ้ะ ดอกหนึ่งนี่ คนเริ่มกลับเบิดแล้วนี่ กำลังมาพ้ออีก ว่าหั้นญาติกันพี่น้องเอ้ย พ้อแน่บ่ได้ญาติกัน จ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องจะมาเบิ่งนี่ คนไปเบิดแล้วนี่พี่น้อง กำลังผู้ลูกพี่ลี่ขึ้นมาเก็บนำกัน
นี่ นี่ นี่เด้
ผู้ลูกพี่ลี่ป้าตอง ป้าตอง แต่ว่ามันคือดอกน้อยแต่ป้าตอง
นี่แหละ แล้วมื้ออื่นมาโผล่พรึบเลยเด้นี่
เนี่ย
เออ นี่แหละ
เนี่ย พี่น้องเบิ่งจ้ะ แต่ว่ามันหังยังดอกน้อยอยู่พี่น้อง จะเบิ่งนี่
เขาบ่จงไว้ดอก เขาเจอเขาเอาหมดเลยตัวเดียว
เนี่ย
เขาบ่ได้เอะใจตรงนี้เด้
เดี๋ยว เดี๋ยว
ข้างบนตรงนี้ เอาไปถ่ายกันเด้อ
นี่พี่น้อง งัด
ว้าย คือเห็ดเข็มอยู่ แดงแดง
บ่เอาไปเฮียนดอกพี่น้อง เก็บซอยเพิ่น
ว้าย
ป้าตอง
สบายปากอีสันเลย เฮ้ย มาถ่ายเอาเด้อ นี่มาถ่ายเอาเด้อ มาถ่ายเอาเลย นี่ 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 เฮ้ย มาถ่ายเอาเด้อ
พี่น้องเอ้ย เบิ่ง
ว้าย มาถ่ายเอา มาถ่าย มาถ่าย
ไป ป้าตองบอกไป ไป ไปเลย กลับเลย
ไปเลย ว่าจั่งซี้ ไปเลย
กลับเลย กลับเลย
เลยจ้า หานี่จอบใหม่
โอ้ย พี่น้องเบิ่งพี่ พี่น้อง อยู่ทางนั้นพี่เด้อ พี่น้องเบิ่ง
แดง แต่อย่าไปก้องไว้ เขาว่าให้ก้องเฮ็ด
เอานี่เก็บ ป้าตองเจ้าเก็บ
มันสิดับแนว
พี่น้อง สาวอีสานบ้านดงดวนเก็บเห็ดจ้าบ่คิดว่าสิมาพ้อ
อีห่านี่ มันมาบ่
นี่
นั่นมันเห็นเมาเงียบ มันดันมา เอา
ไป
นี่
เดี๋ยว
เอาตัวนี้ก่อน
พี่น้องเอ้ยนี่จ้ะ ป้าเจ้างัดเลยป้างัดเลย
โอ้ยตัวท้ายตัวนี้ก่อน
งัดซอยกันเดี๋ยว
เอาหล่นหายไปไสล่ะ มาถ่ายตัวนี้ก่อน
เดี๋ยว
มาข้างบน
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง ซาบลาบเนาะ นี่ เอาเด้อพี่น้องเด้อเด้อ เก็บก่อนพี่น้อง ป้าเจ้าเก็บเด้อ
มันเลยมันไปถ่ายเขานะ
ไล่ตาเด้อพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง
ลักมองเด้อ
นี่จ้ะนี่ กำลังสุบลุบซิบลิบขึ้นมา พี่น้องเอ้ย
เห็นอยู่เห็นอยู่ เออมามามา เออกำลังออกเป็นเข็มเข็มๆนี่ มีแต่เป็นเข็มเข็ม
โอ้ยมันกำลังบ่ทันใหญ่
บ่รอใหญ่แล้ว
มันเข็มมันใช้หามาจากทางไหน
นี่เต๊ก็หาหมองนี้เลย
โอ้ยมันกำลังสอด
นี่ นี่
โอ้ยกำลังสอด
เป็นเข็มใหญ่เลยนี่
บ่เจ้ายางมาตะกี้แล้วบ่
เออ นี่แหละหาแถวนี้แหละ
เจ้ายางมาตะกี้แล้วบ่
หาไปแล้ว หาบ่ทั่วดอกพะเจ้
เปล่า นี่พี่น้องผลงานของเฮาจ้ะ นี่พี่น้องอีกหมู่หนึ่ง
เข็มน้อย
นี่ กำลังซุบลุบซิบลิบอยู่พี่น้องเอ้ย บ่คิดบ่พอว่าสิออกมามันติดทางพี่น้อง มันติดทางครับผมเด้อนะ
หาแต่แถวนี้แล้วบ่ไปดอกป่า ไหน
นี่พี่น้องนี่นี่นี่จ้านี่ นี่ นี่นี่เอาถ่ายถ่ายได้ถือให้ได้
อย่าเพิ่งทายแม่นบ่
บ่ถ่ายถ่ายข่อยถ่ายแล้วล่ะเนี่ย อันนี้เลยนี่
โอ้ย นั่นนั่น
โอ๊ย ดีดเข้าปากใส่บ่ละบ่ต้อง ใส่แล้วก็ต้องก็ว่าสักนะ
มันต้องอยู่ข้างในอีกอะบ่มีบ่ โอ้ อยู่ข้างทางบ่มีคนเห็นว่ะ
พี่น้องนี่นี่นี่จ้านี่ เบิ่งผลงานนะ เดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้อง
เด้มาเช้างัดที่นี่เด้
มันกำลังโผล่พี่น้องมันกำลังขึ้น
เห็นหมีเจ้าของ แม่แดงเห็นหมีเจ้าของ แล้วแต่มันสิหนีเขาเอา
นี่ล่ะ
<laughs> ได้ยินแล้วเหรอ ฮะ เออมันเป็น เออ ยังมาเอาอีกอยู่
บาดดีได้ยายนี่ ให้คนบ่ได้ไปมันก็เก็บไปหยัง
นี่พี่น้องเจ้าเบิ่งนี่ นี่พี่น้องเจ้าเบิ่งนี่มันติดหนทางนี่ทางออกเฮียนคนนี่จ้านี่
ใจล่ะ นี่ไปเต้
นี่นี่นี่
เก็บเอามันบ่
โอ้ยนี่พ้ออีกแล้วพ้ออีกแล้ว
โอ้แกงใหญ่เลยแล้ว
ใส่พุ่นโอ้ปลาตองพุ่น
มันกำลังถอด
นี่
เคลียร์ออกแหน่เปียงเคลียร์ออกแหน่เปียงเคลียร์ทางเข้าออก
มันกำลังเป็นโต เอาเป็นเขาไปไหนแล้วนะเขาไปไหน
ไปเฮือนแล้ววะ
ไปไหน
นี่พี่น้องโอ้
แล้วงัดขึ้นมาน่ะ เอามาได้งานได้ปุ่มหนึงเอง อืม ปุ่มใหญ่อยู่
นี่จ้ะพี่น้อง
บ่ มันซ้ำเลย
ใส่แล้ว
เอาใส่ในกล่อง
เบิดแล้ว นี่จ้ะ นี่ดอกหนึ่ง
ใหญ่หนึ่งนั้นเพิ่น แต่ว่าฝนบ่ตกเดี๋ยวก็แห้งแล้วนี่ มันก็เซาออก อันออกซะเดียวนั่นนะ เห็ดละเหิน ป๊าด แต่จะกระดุมมัน แต่ไปกินไฟช่วยแล้วกัน
พี่น้อง
มันกำลังโผล่เนาะ เห็นก็งัดแล้ว
นี่ค่ะพี่น้อง
สามดอก สาม สี่ดอก นี่ข้างนี้มันก็ต้องมีเคลียร์ดูนะ สี่ดอก เก็บไปได้ หรือไอ้แดงจะตายก่อน
เก็บเลย พี่น้อง พ้ออีกนะ มีอีกบ่ หาอีกก่อนพี่น้อง มีอีกบ่ ยังหลงเหลือบ่ เบิ่งน้องไม้กัน
เอา
พ้อบ่ไม้
เอาอย่างมาไทย แดงไทย
ห้อยเพิ่นเอาแล้วเนี่ย
ได้มาสามรอบแล้ว คือลมบ่ เสียง คือเสียงเปิดพัดลมบ่
เปล่า
ฮะ กำลังต้มสด แล้วก็นึ่งไว้หน่อยหนึ่ง คิดว่าสิมาหาอย่างอื่นก็มาเพิ่มอีก
ห้อยเพิ่นเอาพี่น้อง มันญาติกัน คำใดบ่สุภาพกะขออนุญาตแหน่เด้อ ขอโทษขออภัย จั่งใดกะฝากกดติดตามช่องสาวอีสานบ้านดงดวน เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ